เอาแหละก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Carrieverse นะคะ ซึ่งเป็นเกม NFT แนว Simulator นะคะ ที่จะจำลองเราเข้าไปอยู่ในเกม ซึ่งตอนนี้นะคะ ระบบเกมเนี่ยได้นำระบบ Play to Earn เข้ามาในเกมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เปิดเกมมาให้เราเล่นได้สักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เขาก็ เปิดให้เราสามารถสร้างรายได้กับเกมได้แล้วนะคะ โดยหลักๆตอนนี้ที่เราสามารถสร้างรายได้กับเกมนี้ได้ก็คือการตกปลานะคะ แล้วก็เอาปลาไปขายนะ จะได้เหรียญในเกมมานะคะ เหรียญสีเหลืองๆเนี่ยที่เป็นรูป กล้องถ่ายรูปเนี่ยจะชื่อว่าเซเลบนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเอาเซเลบนะคะไป แลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นเพื่อที่จะเอาไป swap หรือว่าขายใน market ข้างนอกได้นะคะ ขั้นตอนการ swap เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 ขั้นตอนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปขายเหรียญแล้วก็ไปคำนวณรายได้กันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็วิธีการที่เราจะหาเหรียญเซเลบได้ก็คืออย่างที่บอกเลย เป็นในเรื่องของการตกปลานะคะ ให้เรานะคะทำ quest ไปเรื่อยๆนะคะ quest ตอนแรกที่เขามีให้เนี่ยเขาจะแจกเป็นเบ็ด สีขาวตัวนี้นะคะ เบ็ดทั่วไป เบ็ดแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี stat แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่ร้านค้าเนาะ เบ็ดตกปลาทั่วไปเนี่ยก็คือไม่มี stat อะไรบวกมาเลยนะ ซึ่งจะแตกต่างจากเบ็ด ที่เราสามารถได้รับจาก quest หรือว่าซื้อจากร้านค้าได้นั่นเองเนาะ ก็วิธีการเล่นเกมนี้ง่ายๆนะคะ เรา ไปที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นพื้นที่ที่มีน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองชายหาดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นบนภูเขาสถานที่ลับอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือจะมีจุดให้ ตกปลาอยู่หลายจุดนะคะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะทำคลิปแนะนำแต่ละจุดด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถ ขึ้นรถไฟฟ้านะคะ ไปจุดไหนก็ได้เห็นไหม มีเยอะมากนะคะ มีหลาย map เลยนะ เราสามารถไปตกปลาได้ทุก map นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไปดู stat เบ็ดกันนะคะ ซึ่งในร้านค้าเนี่ยจะมีเบ็ดให้เราเลือกซื้อหลายอย่างมากเดี๋ยวเราลองไปดูในร้านกันนะคะว่ามีประมาณไหนเนาะสำหรับสายฟรีเนี่ยก็คือเล่นได้แน่นอน 100% นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนซื้อเบ็ดนะคะ สามารถใช้เบ็ดทั่วไป เนี่ยเบ็ดที่เขาแจกฟรีนี่แหละนะคะไปตกปลานะ ซึ่ง limit การตกปลาต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 500 ตัวต่อวันนะ ถ้าเราตกปลาครบ 500 ตัวแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถตกปลาในวันนี้ได้นะ ซึ่งเกมนี้นะคะเขาจะรีตอน0 UTC นะคะ ก็ประมาณ 7 โมงเช้าบ้านเรานะ ก็ลืมบอกไปนะคะว่าให้เพื่อนมาตรงร้าน ขายปลานะคะ ก็จะอยู่ติดริมทะเลแบบนี้นะ แล้วก็จะ มีป้ายใหญ่ๆบอกเลยนะว่าขายเบ็ดแล้วก็จะเป็น ร้าน นี่มีคนมารับซื้อปลาตรงนี้นะคะมาขายที่เอียนได้นะนี่ ก็สามารถเอาปลามาขายได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกัน นิดนึงปึ๊บ มาตรงป้ายตรงนี้นะคะก็จะเห็นนี่เขาขายเบ็ดอยู่ อันนี้จะเป็นเบ็ดทั่วไปนะคะที่เราสามารถได้รับจากการทำ quest หลักนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อเนาะ แล้วก็เบ็ดระดับต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเขียวนะ นี่ก็จะมีระดับ บอกว่าเราสามารถจับปลาระดับสูงจับปลาระดับหายากได้บวกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะนี่ก็บวก200กับบวก400นะ แล้วก็จะเป็นเบ็ดตกปลาหายากอันนี้เป็นสีฟ้าเนาะก็จะระดับสูงเพิ่มมาจากเมื่อกี้ได้200เป็น300แล้วก็จะจับปลาระดับวีรบุรุษได้อีก 500% นะคะ สีฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่3ตัวนะจริงๆมันมีแอปเปิลอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะ เงินที่เป็นตัวนี้นะคะตัวสีเขียว แต่ว่าเขาเอาออกไปนะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นระยะเวลากิจกรรมหรืออะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าเขาเอาออกไปแล้วนะตัวนั้นค่อนข้างโกงเลยนะทุกคนใครที่ซื้อทันตอนนั้นถือว่าโชคดีมาก อันเนี้ยเราก็สามารถมาเทียบได้นะว่าเราเนี่ยอยากได้แบบไหนนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เบ็ดสีม่วงนะคะสีม่วงเนี่ยจะเป็นเบ็ดตกปลาวีรบุรุษนะคะจะ บวก stat เนี่ย หายาก400วีรบุรุษ400แล้วก็ตำนานอีก200นะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่ราคาแพงที่สุด อันเนี้ย จะบวกระดับหายาก500วีรบุรุษ500แล้วก็ตำนาน500นั่นเองนะคะซึ่ง ในส่วนของเพชรสีแดงตรงนี้นะคะจะเป็นเพชรเติมเนาะเราจะต้องเติมเงินเข้าไปนะคะซึ่งวิธีการถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะเติมนะ ก็ไปที่ร้านค้านะคะแล้วก็นี่จะอยู่ในหมวดหมู่ของเงินตานะ อันนี้มันจะขึ้น ราคาเหรียญเกาหลีเนาะเดี๋ยวเราจะแปะ ราคาตัวเพชรให้เพื่อนนะคะว่าประมาณเท่าไหร่นะซึ่งเราซื้อแพ็คนี้มานะคะจะเป็นแพ็คราคา400บาทเนาะ จะได้เพชรมาอยู่ที่280เพชรนะคะแล้วก็ อันนี้คือรวมโบนัสแล้วนะสามารถซื้อได้บัญชีละ1ครั้งถ้าเพื่อนจะซื้อเบ็ด ตัวแพงที่สุดเนี่ยจะต้องซื้อ2แพ็คนะคะก็ ซื้อแพ็คนี้นะแพ็ค400แล้วก็400แบบไม่ได้บวกโบนัสนะ2แพ็คนี้ก็จะ สามารถซื้อ เบ็ดราคาแพงที่สุดได้รวมแล้วก็2แพ็ค400 2แพ็คก็800บาทนั่นเองนะคะสำหรับเบ็ดตัวนี้เนาะ เบ็ดตัวนี้400นะคะถ้าเป็นเบ็ดตัวนี้จะ800เนาะส่วนเบ็ดนี่ 140 นะคะก็ ประมาณ 280 บาทถ้าเราเอา 2 แพ็คมาซื้อรวมกันนะก็คือแพ็คที่ได้ 95 เหรียญแล้วก็แพ็คที่ได้ 60 เหรียญนะคะก็เติม 2 แพ็คเนาะ280 บาทก็จะสามารถเติม เบ็ด ปลากล้วยนะคะแล้วก็เบ็ดมะเขือพวกนี้ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการซื้อเบ็ดตกปลานะคะ ก็ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีงบเป็นสายฟรีจ๋าๆเลยเนี่ยทำยังไงให้เรามีเบ็ดที่มันไม่ใช่เบ็ดทั่วไปที่เขาแจก ก็จะมีเบ็ดมังกรฟ้าตัวนี้นะคะที่เราสามารถหาได้จาก quest นะคะซึ่งวิธีการไปทำ quest อันนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนนะคะไปรับ quest ก่อนในเมืองนะคะ ให้ ถ่ายสเก็ตไปในเมืองนะคะนี่ ก็ ปึ๊บเลี้ยวขวา ก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเข้าเกมมานั่นเองนะคะเขาก็จะ มี บอร์ดตรงนี้นะคะนี่บอร์ดตรงนี้ เพื่อนๆสามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้นะ เนี่ยอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำได้มีของแจกทุก quest ให้เพื่อนนะคะ ดูบอร์ดนะบอร์ดจะอยู่ขวามือแล้วก็ให้ไปที่แก๊งเด็กนะคะแก๊งเด็ก3คนนี้นะ แล้วก็ให้คุยกับเคนะคะ เนี่ยเคก็จะถามเราว่าเราอยากจะทำ quest อะไรนะคะก็ให้เรากดอันไหนก็ได้นะมังกรฟ้าไปเขาก็จะพาเรานะคะไปที่สถานที่ที่หนึ่งที่เราจะต้องไปทำ quest แล้วก็ไปรับ quest เพื่อที่จะท้าทายแล้วก็ได้รับเบ็ดนั่นเองนะคะวิธีการไปก็คือให้เรานะคะกดจิ้มที่ quest นะกดตกลงไป เขาก็จะมีเจ้าตัว map นำทางให้นะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีนะ ไม่มีบางทีมันอาจจะ bug หรือว่าถ้าเรารับไปแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นเนาะเราก็อ่านนะคะเขาให้ไปที่บ่อน้ำแสงอาทิตย์ที่อยู่ทางออก2ส่วนบ่อน้ำแสงจันทร์อยู่ทางออกที่1อ่ะ วิธีไปก็คือให้เรากดมือถือขึ้นมาแล้วก็ไปรถไฟใต้ดินได้เลย แล้วก็ไปที่แสงจันทร์ค่ะ หมายเลข1ปึ๊บ ก็วาร์ปไปเลย พอเราวาร์ปมาเรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีลูกศร บอกว่าให้เราไปทางไหนนะคะ เราก็ ไถบอร์ดไปเลยปึ๊บ ตามลูกศรไปเลย หรือว่าใครอยากจะวาร์ปมาเลยไม่ต้องกดรับ quest ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ารับเนี่ยมันก็จะได้เงินเนาะ แบบนี้ให้เราถ่ายสเก็ตลงน้ำไปเลย แง้นๆเลยปึ๊บ ขึ้นมานะคะแล้วก็ quest ก็จะเด้งนะคะแบบนี้ ก็จะได้เงินมา 50 นะคะแล้วก็ไปคุยกับ K นะคะ นี่แล้วก็ให้เรานะคะเลือก ทำ quest จับมังกรฟ้าเฉิดฉายอันนี้นะคะอันเดียวเท่านั้นที่จะได้เบ็ดนะส่วนอันอื่นเนี่ยจะได้เป็นเงินนะคะเป็นเงินรางวัลเนาะ ก็ให้เพื่อนรับ quest จับมังกรฟ้าเฉิดฉายไปนะคะ แล้วก็มาลองดูกัน เขาก็จะมีเวลาขึ้นด้วยนะคะว่าให้เราเนี่ยจับได้ภายใน กี่นาทีเนาะถ้าสมมุติเพื่อน เวลาตรงนี้หมดเนี่ยก็สามารถ มารับใหม่ได้นะคะมารับใหม่ได้เรื่อยๆเนาะหรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากทำแล้วนะก็สามารถกดยกเลิก quest ได้นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวมังกรฟ้าเฉิดฉายเนี่ยมันจะตกค่อนข้างยากนะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้เบ็ดทั่วไปมันไม่บวกเปอร์เซ็นต์อะไรเลยนะคะ ก็ อยู่ที่ดวงนะคะสำหรับเกมนี้นะบอกเลยว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ที่ดวงเลยถ้าสมมติว่า ตกไปนะคะก็จะได้ปลาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่มังกรฟ้าเฉิดฉาย ตัวนี้นะคะพอเราตกได้ ให้เรากดอวดด้วยนะทุกคนเวลาตกปลาเดี๋ยว quest มันจะไม่สำเร็จนะ เผื่อมัน bug อะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นวิดีโอตอนที่เราได้ปลามาให้เพื่อนดูนะคะแล้วก็พอได้ปลาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะให้เบ็ดเรานะคะ ก็จะเป็นเบ็ดตัวนี้นั่นเองนี่เบ็ดมังกรฟ้าจะ ได้ จับระดับตำนานเพิ่มมาเป็น 1,300% ก็คือเยอะมากนะคะ แล้วตัวปลาเมื่อกี้คือ ราคาตัวละ 10,000 นะคะทุกคน คือมันแพงมากนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เราตกได้กันตัวละ16 50 กว่า100กว่า600อย่างเงี้ยก็ช่วยได้หลายเท่าเลยถ้าสมมติว่าเราตกได้เจ้าตัวมังกรเฉิดฉายตัวนี้นะโอเคนะคะสำหรับวิธีการรับเบ็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปขายปลากันนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปลาเซตสุดท้ายของวันนี้ของเรานะคะที่จะครบ500ตัวนะ ก็จะขายทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปสวอปเหรียญกันนะ ขายโลดได้มาอีก 32,000 ปิ้ง อันนี้คือรายได้ของวันนี้นะคะหลังจากที่เราใช้เบ็ด วีรบุรุษนะคะ500 ตัว ของเราวันนี้นะคะได้มา 106,500 นะคะอันนี้เริ่มจากมีแค่100อันนี้เริ่มจากมีแค่100เลยนะคะวันนี้ ส่วน สายฟรีนะคะที่ เป็นเบ็ดตกปลาทั่วไปเนี่ย เราลองเล่นแล้วประมาณ2วัน3วันนะคะจะตกเฉลี่ยอยู่ที่ 40,000 ถึง 45,000 เหรียญเซเลบนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า เบ็ดทั่วไปเนี่ยมันตกต่อวันมันได้กี่เหรียญเซเลบนะก็อยู่ที่ไป 40,000 ถึง 45,000 นะคะส่วนวีรบุรุษเนี่ยจะอยู่ที่เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเลยเฉลี่ย 100,000 นะประมาณนี้เนาะ อันนี้เรายังไม่ได้ลองนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปในส่วนของหน้าตาเว็บไซต์กันเลยดีกว่านะคะที่เราจะไปทำการ swap เหรียญออกมาดูนะคะว่าเราได้ กี่บาทนะคะสำหรับ 100,000 เหรียญเซเลบ สำหรับวิธีการ swap นะคะให้เพื่อนมาที่หน้าเกมนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็อันดับแรกเพื่อนจะต้องมีกระเป๋าของเกมก่อนนะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เองเลยนะคะเลื่อนมาข้างล่างนะ ลงมาเรื่อยๆจะเห็นในส่วนของ Tokenomics นะคะนี่หน้าตาของ Tokenomics ที่เราจะต้องทำการ swap เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนที่เราบอกนะคะจะเป็นเหรียญเซเลบนะคะแลกมาเป็นแฟนดอมนะเป็น P Fandom เนาะแล้วก็ P Fandom เนี่ยไปแลกเป็น Fandom หลังจากนั้นค่อยแลกเป็น CVTX นะคะซึ่ง CVTX เนี่ยราคาตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 นะคะก็มีขึ้นลงนะคะ ก็แล้วแต่ราคาตลาดนะตอนนั้นด้วยนะราคาก็จะมีสวิงขึ้นลงนะคะอยู่ที่ประมาณนี้นะ แล้วแต่ช่วงเลยโอเคต่อไปนะคะให้เพื่อนไปที่ W3C ตรงนี้ก่อน step แรก แล้วก็ทำการกดรูปกระเป๋าตรงนี้นะคะกดรูปกระเป๋าหลังจากนั้นเขาจะให้เรานะคะทำการ install ก่อน get a wallet ให้เพื่อนทำการ install ก่อนนะอันนี้คือเราติดตั้งไปแล้วนะมันก็เลยไม่ขึ้นหน้าตาแบบนั้นให้เพื่อนทำการกด get แล้วก็ install ตัว Cling Wallet Extension นะคะกด install ไปเลยเขาก็จะเด้งมาหน้า extension นะจะเป็นภาษาเกาหลีแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะเพราะว่าเกมเป็นของค่าย เกาหลีนั่นเองเนาะก็ให้เราทำการกด เพิ่ม extension เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ หลังจากนั้นให้กลับมาหน้าเว็บเดิมนะคะแล้วก็ให้เรา refresh สักทีหนึ่งกดที่กระเป๋าก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะให้เรากด connect a wallet ได้เลยนะคะก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เพื่อนกด create กระเป๋า Clink นะแล้วก็ตรงนี้สำคัญมากนะคะให้เพื่อนๆนะ sign in กับ Gmail อันเดียวกันกับเกมนะที่เราสมัครเล่นเกมอะ เกมตัวเกมใช้เมลไหนในการเล่นนะคะให้เราใช้เมลนั้นในการสมัคร Clink นะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหรียญมันจะไม่ sync กันนะเพื่อนโอเคนะตรงนี้รับทราบจัดไปนะไม่ใช่ว่าแบบ เล่นเกมอีกเมลหนึ่งกระเป๋าอีกเมลหนึ่งแล้วบอกว่าเหรียญเกมไม่เข้านะเพื่อนๆ sync Gmail ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กด create new wallet ไปได้เลยนะคะ โอเคกดยอมรับแล้วก็ให้เรานะคะทำการจด seed phrase 12 ตัวนะคะหลังจากที่เราจด seed phrase แล้วก็ตอบคำถามตั้งรหัสผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะให้เรานะคะ เลือก Account ที่เขา create ให้เรา ปึ๊บแบบนี้นะคะ กด sync เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เราก็สามารถใช้ C-Link ได้แล้วนะ กดตรง extension ของเรานะคะ แล้วก็ทำการ sync mail ที่เราสมัครเมื่อกี้ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะสามารถใช้งานกระเป๋า C-Link Chain Polygon ได้แล้วนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เหรียญในเกมของเราเข้ามาหรือยังนะคะ ก็ให้เราไปที่หน้า swap ตรงนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็นเหรียญ Celeb นะคะ อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็เลือกเป็น P Fandom นะ ที่เราจะทำการแลกนะอ่ะ ก็ถ้าเพื่อน sync ใหม่นะคะ ก็ให้รอสักครู่หนึ่งเนาะ หลังจากที่รอสักพักนะคะ ก็ให้เพื่อน refresh เกมใหม่นะ แล้วก็ไปหน้า swap นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อตรง Connect Wallet ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะ เลือก Celeb ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เป็น P Fandom นั่นเอง กด Max เพื่อนๆจะเห็นยอดทั้งหมดที่เพื่อนๆมีตอนนี้นะ ซึ่งให้เรานะคะ เหลือใน balance ไว้ 10,000 นะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะถอนไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองกด มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ว่าเราเนี่ยมี minimum ไม่พอนั่นเอง เราก็งงเนาะว่าทำไมไม่พอมีตั้ง 100,000 ให้เรานะคะ เหลือไว้ติดกระเป๋า 10,000 เหรียญนะคะ โอเค ก็แบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็ swap ได้เลย เห็นไหม มันก็จะขึ้น transaction นะ ให้เพื่อนไปเช็ค transaction นะคะ ก็รอเขา pending สักครู่หนึ่งนะคะอ่ะระหว่างรอเราก็ลองกด refresh ดูนะคะ ประมาณสัก 1 นาที 2 นาทีนะคะ แล้วแต่บางวันนะ บางวันก็เร็ว บางวันก็ช้านะคะ ก็รอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่ success แล้วเรียบร้อยนะ เราก็จะได้เหรียญ P Phantom มานะคะ เราให้เรานะคะ เอา P Fandom เนี่ยไปแลกเป็นFandom แบบนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการค่า fee อยู่ที่ 8 เนาะอ่ะเราก็จะลบให้เป็นเลขกลมๆนะคะ ให้พอกับการจ่ายค่า fee นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ swap ไปได้เลย ปึ้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสำเร็จนะ ถ้าสมมติว่าเด้งหน้าค่าแก๊สเนี่ยให้เพื่อนทำการเช็คใหม่นะ แล้วก็ดูดีๆนะคะว่าค่าแก๊สเราพอไหมค่า fee อะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ให้เรารอนะ พอ success เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้เหรียญFandom มานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอาไป swap อีกที่หนึ่งนะคะ ให้เรากดไปได้เลยนะแบบนี้ กดไปที่หน้า wallet แล้วก็เลือกไปเป็น CVTX นะคะแล้วก็มันจะเด้งไปหน้าต่างของ C-Link Swap นั่นเองนะคะ ก็หรือใครนะคะที่ไม่สะดวกตรงนี้ก็สามารถเข้าหน้าเว็บได้นะC-Link Swap เป็นลิงก์เดียวกันนะ แล้วก็ให้เรานะคะ connect กระเป๋าให้เรียบร้อยนะ กระเป๋า C-Link ที่เราสมัครกันเมื่อกี้เนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปหัวข้อ swap ได้เลย เลือกเป็น CVTX แล้วก็ Fandom นะคะโอเค ก็ ทั้งหมดที่เราได้วันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 28.68 CVTX นั่นเองนะคะ ประมาณกี่บาทก็มาดูกันนะคะประมาณ 78 บาทหรือ 77 บาท ตีกลมๆไปนะคะว่า วันหนึ่งนะคะเราจะหาได้ประมาณ 70 บาทนะคะสำหรับเบ็ดตัวสีม่วงนะก็ดังนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะว่าแต่ละวันเนี่ยเราตกปลาได้ปลาดีขนาดไหนเนาะ ก็สำหรับใครที่จะ swap นะคะ ก็ลองดูดีๆนะคะ ว่าค่า fee เนี่ยเท่าไหร่ หรือว่าใครจะดองเหรียญไว้เยอะๆก่อน แล้วค่อย swap ทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การพิจารณาของเพื่อนๆเลยว่าจะเอายังไงนะคะสำหรับเหรียญ CVTX เนาะ ส่วนสำหรับวิธีการที่เราจะ swap เหรียญ CVTX นะคะไปเป็นเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Cling Wallet นะแล้วก็ดูตรงนี้นะว่าเขามี chain ไหนบ้างนะคะ มีเจ้าไหนบ้างที่สามารถทำการแลกเปลี่ยนได้ก็จะมีตามนี้นะ ก็ส่วนตัวเราจะใช้เป็น Gate.io นะคะ แต่ว่าตอนนี้เว็บ Gate.io น่าจะบงอยู่แล้วทุกคน หน้าขาวมาเชียว ยังไงใครสะดวกที่Exchange ไหนก็สามารถใช้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ได้ fix อะไรเนาะ เราก็แค่ก๊อปลิงก์กระเป๋านะคะ แล้วก็ส่งเจ้าตัวเหรียญ CVTX นะคะ ไปที่กระเป๋าของเราเท่านั้นเอง แล้วเราก็เอา ตัว CVTX นะคะ ไป swap ขายเป็น USDT หรือว่าเหรียญคริปโตอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนค่อยโอนเจ้าตัวเหรียญUSDT อะไรเงี้ยเข้าไป Binance ก็ได้หรือ Bitkub Bitazza แล้วแต่เพื่อนเลย ใครสะดวก Exchange ไหนก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Probit Gate.io นะคะประมาณนี้เนาะ คือใช้ได้หมดเลยเนี่ย Bitmart ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับเจ้าตัวเบ็ดสีม่วงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะ เราจะได้มาวันละ ตีกลมๆไป 70 นะจริงๆมันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะเพื่อนเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งลองเล่นเบ็ดไอตัวเนี้ยวันแรกเนาะมันก็เลยแบบจะช้าหน่อยนะ ตีไปนะคะว่าคืนทุนประมาณ 6 วันนะ ถ้าสมมติว่าราคาเหรียญประมาณนี้เนาะสำหรับเบ็ดราคา 400 บาทสีม่วงที่เราลองซื้อมาเล่นดูนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับ Carrieverse ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะคะสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะบ๊ายบาย